นิทานเซน นิทานเสริมปัญญา เรื่องเงาในน้ำแข็ง ณ หุบเขาอันไกลโพ้นมีหมู่บ้านเงียบสงบซ่อนตัวอยู่กลางผืนป่าและยอดเขา ผู้คนที่นี่ใช้ชีวิตเรียบง่าย และในฤดูหนาวทุกสิ่งรอบตัวจะปกคลุมด้วยหิมะ แม้แต่ทะเลสาบกลางหมู่บ้านก็กลายเป็นผืนน้ำแข็งกว้างใหญ่ ใสจนมองเห็นเงาของตนเองที่สะท้อนอยู่เบื้องล่าง ที่ริมทะเลสาบนั้นมีชายชราคนหนึ่งอาศัยอยู่ เขาเคยเป็นนักรบผู้เก่งกล้าในอดีต เคยจับดาบเคยมีศัตรูนับไม่ถ้วน แต่ในยามแก่ชราเขาเลือกวางดาบ แล้วหันมานั่งอยู่กับความเงียบ มีเพียงเสียงลมเสียงนกและเสียงของใจตนเองที่เขาเฝ้าฟัง เขาไม่พูดจาไม่สั่งสอนด้วยถ้อยคำ แต่กลับเป็นที่เคารพของผู้คน ชาวบ้านเรียกเขาว่าท่านเงียบ เพราะแม้จะไม่เอื้อนเอ่ย แต่กลับทำให้คนที่ได้อยู่ใกล้เกิดความสงบในใจอย่างประหลาด วันหนึ่งมีเด็กหนุ่มผู้หนึ่งเดินทางมาถึงหมู่บ้าน เขาสวมเสื้อคลุมบางๆเดินทางผ่านหิมะผ่านพายุ ด้วยใจที่เต็มไปด้วยคำถาม เขาแสวงหาความหมายของชีวิต และได้ยินข่าวเล่าลือว่าท่านเงียบมีคำตอบที่ไม่มีในตำราเล่มใด เด็กหนุ่มถือคัมภีร์ในมือ มุ่งหน้าไปยังทะเลสาบ เมื่อถึงที่นั่นเขาพบท่านเงียบนั่งอยู่บนก้อนหิน หลับตานิ่งเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เขาคุกเข่าลงเอ่ยถามด้วยความตั้งใจ ข้าแสวงหาแสงสว่างในใจ ข้าต้องการรู้ว่าสิ่งใดคือความจริง ท่านผู้ผ่านความทุกข์ความกลัวและความว่างเปล่ามาแล้ว โปรดชี้ทางให้ข้าด้วยเถิด ท่านเงียบลืมตาช้าๆ ไม่ได้เอ่ยคำตอบใด เพียงยกนิ้วชี้ไปยังผืนน้ำแข็งตรงหน้า เด็กหนุ่มมองตาม แล้วเห็นเงาของตนเองอยู่ใต้ผืนน้ำแข็งใสๆ เงานั้นสั่นไหวทั้งที่เขาไม่ได้ขยับตัวเลย เขาขมวดคิ้วก่อนกล่าวว่า ข้าถามถึงแสงสว่างในใจไม่ใช่เงาของตัวเอง ข้าต้องการคำตอบมิใช่ภาพลวงตา ท่านเงียบจึงกล่าวช้าๆด้วยเสียงนุ่มนวล เจ้าจ้องมองหาแสงแต่กลับเพ่งที่เงา เจ้าต้องการฟังคำตอบแต่กลับไม่ฟังความเงียบ เงาไม่เคยพันธนาการเจ้า เจ้าต่างหากที่ยืนอยู่บนน้ำแข็ง เมื่อน้ำแข็งละลายเงาก็หายไป เหลือเพียงน้ำใสที่สะท้อนทุกสิ่งรวมถึงแสง ที่เจ้าตามหามาตลอด เด็กหนุ่มนิ่งไป ประโยคนั้นสั้นแต่ลึก เหมือนน้ำแข็งที่ใสเสียจนมองเห็นถึงก้นบึ้งของใจ จากวันนั้น เขาไม่ถามอะไรอีก แต่กลับมานั่งเงียบๆริมทะเลสาบในทุกเช้า เขานั่งอยู่อย่างนั้น นั่งกับลมหายใจของตนเอง ฟังเสียงของใจที่เขาไม่เคยฟังมาก่อน เมื่อฤดูหนาวผ่านพ้น น้ำแข็งเริ่มละลาย เงาของเขาก็จางหายไปจากผิวน้ำ แต่ในใจกลับปรากฏสิ่งที่ชัดเจนยิ่งกว่าเงาใดๆ ข้อคิดจากนิทาน เราเฝ้ามองหาแสงแต่กลับจ้องมองเงา เราอยากได้คำตอบแต่ไม่เคยหยุดฟัง บางครั้งสิ่งที่เราต้องการอาจไม่ใช่คำพูดใหม่ แต่คือความเงียบที่จะทำให้เราฟังเสียงเดิมได้ลึกซึ้งขึ้น เมื่อเรายอมหยุดยอมเงียบยอมให้น้ำแข็งในใจละลายช้าๆ เราจะเห็นว่าแสงที่ตามหา อยู่ตรงนั้นมาตลอด